สวัสดีครับนี่คือ Minecratf IT นะครับกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Minecraft นะ ตัดไม้ การก็ทำไม่ได้คิดว่าก็ต้องมีไม้นี่นะ คือเอาไปเข้าปุ๊บกลายเป็นไม้นี่นะครับ เข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บเป็นไงก็ได้อย่างนี้นะฮะก็ดึงออกมาครับผม ตอนนี้ก็ ทำขวานก็ต้อง วางปุ๊บ เนี่ยฮะ ทำขวาน อันนี้เคียวไว้ปลูกข้าวปลูกแตงโมปลูกแล้วก็นี่เจาะขุดหินนะครับ แล้วดาบก็นี่ดาบนะฮะ ก็ มา นี่คือชูการ์เคนนะก็ ปลูกใกล้ๆน้ำเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ ก็ ฮะตอนนี้เราก็ตัดไม้ไปก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับ ก็ต้นอ่อนนี่ก็สามารถทำ ปลูกต่อได้นะแต่เราไม่ ปลูก แต่เราไม่ชอบปลูกฮะ ครับผม แล้วตัดไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ นั่นคือหมูนะครับตีได้เนื้อ ลองฮะ นี่ไง ตายนะครับ ฝนแรงมากหมูมีเยอะ โอ้ยโอ้ยค้างค้าง เลเวลนี่ก็แบบ สามารถเอาไปทำ เหมืองเอ้ย โอ้โห นี่คือเหวนะครับ เกือบแล้วไงท่านผู้ชม ถึงแล้วโอ้ย โอ้ย ก็ตัดต่อไปเรื่อยๆ ก็นี่กี่โมงแล้ว ตอนเที่ยงหรือตอนบ่าย ขอโทษนะครับ ก็ แล้วก็ ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆนะฮะตอนแรกวันแรกก็ เดี๋ยวขุดหลุมอยู่ก็ได้นะไม่เป็นไรครับ อ้าวขวานหมด เราจะสร้างบ้านบนดินก่อนเนี่ย นะครับผม นี่ เก็บเถอะ นี่แล้วก็ นี่เถาวัลย์ก็ยาวเหลือเกิน เราสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรดี แล้วก็บ้านเล็กๆไปก่อนแล้วค่อยไปขยายใหญ่ก็ได้นะฮะ ขอโทษทีครับพอดีธุรกิจเยอะ <laughs> คนโทรมาเยอะเหลือเกิน โอ้ยจะมืดแล้วนี่ครับ ก็บ้านเล็กๆอย่างนี้ ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ทุกที่ผมจะสร้างบ้านกับเพื่อนก็ใหญ่มากนะ เพิ่มมาเหอะมาเนี่ย พี่อะไรอะ กดชิปเดินย่องนะครับ ก็มันจะทำให้เดินแบบ เนี่ยไม่ตกขอบเนี่ยเดินไปไม่ตก อย่างนี้นะฮะ บ้านเราเสร็จแล้ว ก็ข้างในมีอะไรก็วาง หินก็ ขอหาหิน8อันมาทำเตาเผาก่อนนะครับเดี๋ยว มื้อนี้ก็ขอพอดนะครับ พอวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แอปเปิลนี่ก็เอาไปกิน เยอะเหลือเกิน หิน ไปเหมืองเมื่อกี้ดีกว่านะ วิ่งเลยเพื่อความเร็ว หิวช่างมันนะไม่เป็นไร อ้าวแมปไม่โหลด ก็เป็น แมปหรืออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวก็ หินสักอันสักก้อนหนึ่งก็ยังดีนะ แล้วก็ขุดลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเปิดบิงง่ายนะครับ จะได้มองเห็น ชัดแจ๋วไหมฮะ เว้ยนี่คือไอรอนนะฮะ เหล็กอะฮะไอรอน ทำเตารีดเอาไปใช้นะครับ8อันเท่านั้น8อัน5แล้ว6ก็น่าจะครบ แล้วนะครับก็กลับไปบ้านก่อนบ้านเราก็เล็กกระทัดรัดนิดเดียว นั่นครับ ผู้ชมเห็นไหมครับ นั่นคือซอมบี้นะครับ มันจะเกิดเฉพาะตอนคืนกับอยู่ในเหมืองเท่านั้นนะครับ ตายแล้วนะครับก็ได้เลเวลมา แมงมุมนี่ก็อีกตัวนะ เอ๊ะทำไมซอมบี้มันเยอะอย่างนี้ มีสเกลตันอีกนะบ้านเราเนี่ย ภาคนี้ก็ สามารถทุบประตูเข้ามาได้หรือเปล่านะฮะจำได้นะ ก็ เตาเผา ก็วางอย่างนี้นะเหลือตรงกลางไว้นะครับ ก็เผาเลยดี เผาไม้ก่อน ครับผม ก็สว่างนะ อันนี้ก็หมดเร็วหน่อยนะ ก็ นี่ก็คือเตา เอ้ยหีบนะฮะวางไม้อย่างนี้ มันสามารถต่อแล้วเป็นหีบใหญ่มันก็เพิ่มช่องมาตรงนี้มานะ เจ๋งนะขอเก็บอะไรไว้บ้านกัน ก็ ไฟนี่ก็เอา